ตัวนี้เป็นเอ่อ semi girdle นะคะ ไซส์ร้อยหกเป็นรุ่นสั้นนะคะ คุณลูกค้า เป็นรุ่นสั้นนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ หนึ่งชอบใส่กระโปรงหรือกางเกงสั้น สอง ตัวไม่สูง สูงสักประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้า นะคะ ใส่เป็น แบบสั้นเลยค่ะ แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่แบบยาว ขามันก็จะค่อนข้างยาว ถ้าใครตัวที่ไม่สูงนะคะ ใครตัวไม่สูง สูงสัก ร้อยห้าสิบ ไม่เกินร้อยห้าสิบห้า ก็แนะนำเอารุ่นสั้นไปใส่เลยนะคะ ไม่ต้องเอารุ่นยาวนะคะ ตัวนี้งานสวยมาก สภาพงานคัดเกรด A นะคะ สีครีมไซส์ร้อยหก สวยค่ะ ดูจากลูกไม้นะคะ งานดีอยากได้ของดีๆ สวยๆ ราคาเบาๆ สั่งไปเลยค่ะ ร้านพี่ส้มนะคะ สองพันห้าร้อย บาท